สวัสดีครับกลับมาพบผมกอล์ฟไซเดอร์อีกแล้วนะครับและตอนนี้ครับเราอยู่กันที่นครราชสีมาอีกเช่นเคยวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาร้านกาแฟลับๆที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอจักราชนะครับงงอะสิด้านหลังผมไหนอะไรนี่ที่หลังต้นไม้เนี่ยมีร้านกาแฟลับเฟี้ยวๆอยู่ อยากรู้ใช่ไหมว่าร้านกาแฟเฟี้ยวแค่ไหนมาดูกันเลย และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในร้านคาเฟ่226 Coffee นะครับผม เป็นไงบรรยากาศธรรมชาติร้านนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่คนที่ตั้งใจจะมานะครับบอกเลยคุณไม่มีทางมาถึงแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมข้างหน้านี่เขาเป็นต้นไม้หมดเลยเนียนๆฉะนั้นแล้วเนี่ยฮะคือสิ่งที่ผมจะบอกว่าร้านนี้มีความพิเศษก็คือติดและน่าค้นหาเวลาเข้ามากินกาแฟลมเย็นมากต้องบอกเลยนะครับร้านนี้นะครับไม่ได้มีแค่โต๊ะนั้นนะฮะต้องบอกว่าแต่ละโต๊ะเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนนั่งนะครับเพราะโต๊ะแต่ละโต๊ะนี่จะมีกิมมิคเล็กๆอย่างโต๊ะนี้ดูฮะเอาเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์รถไถมาทำเป็นโต๊ะดูดิ ไง เฟี้ยวไหม handmade สุดๆนี่เป็นไงเขาใช้ทุกอย่างจากสิ่งที่มีอยู่มาประยุกต์ใช้เป็นร้านกาแฟนะครับต้องบอกว่าไอเดียดีมากๆแล้วตอนนี้กาแฟก็มาถึงนะครับอเมริกาโน่เมนูดั้งเดิมของคน Gen Y อย่างเรา เรามาชิมกันฮะว่ารสชาติเขาเป็นยังไงมั่ง โอ้ มหัศจรรย์ครับละมุนและนุ่มมากกำลังดีนะกำลังดีรู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมของกาแฟแล้วก็ มันละมุนลิ้นอ่ะมันไม่เปรี้ยวไม่อะไรอ่ะรู้สึกว่าดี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 อยู่ฮะ เอางี้เนี่ยใครแนะนำนะใครผ่านไปผ่านมาเส้นจักราชบุรีรัมย์นะฮะให้แนะนำตรงที่โค้งวงเวียนนะฮะแล้วเรามองมาทางด้านขวามือจากทางที่มาจากจักราชนะฮะเราจะเห็นสวนดอกไม้เนี่ยลองท่านผู้ชมลองเลี้ยวเข้ามาแล้วก็จะเห็นซุ้มต้นไม้อย่างเงี้ยฮะ นี่เป็นร้านลับร้านเด็ด เดี๋ยวเราจะถามรสชาติน้องที่เขามากินกันนะครับว่าเขาเป็นยังไงน้องที่เขามากับเรานี่เขาเด็กเขาจะไม่โกหกแน่นอนวันนี้เป็นวันเด็กด้วยเดี๋ยวเราจะมาถามกันว่าเด็กเขาชินชาเขียวที่นี่แล้วเขารู้สึกยังไงนะครับผม ไงหนูมันอร่อยไหมจ๊ะ ไหนดูดโชว์ดิ รสชาติเป็นไงเอ่ย เดี๋ยวอย่ายักหน้าดิต้องตอบดิอร่อยไหม
ไม่ได้ อร่อย
หวานไหม
หวาน
แล้วมันหวานแบบไหนหวานอร่อยไม่อร่อยอ่ะ
หวานอร่อย
อร่อยเหรอ โอเคครับสรุปน้องเขาเขินกล้องครับก็คืออร่อยฮะผมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันนะครับว่าไอเดียและที่มาที่ไปรวมถึงเมนู signature ของร้านนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาถามเขาเลยดีกว่า สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อกิ๊กค่ะ
ชื่อกิ๊กคุณคือเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ เจ้าของร้าน 226 Chakkarat ค่ะ พิกัดจุดสังเกตก็คือจะมีรถเก่าโบราณคันสีส้มจอดอยู่ด้านหน้าร้านค่ะ
หรือสังเกตอีกทีอันนี้ผมเสริมนิดนึงฮะสังเกตสวนต้นไม้ก็ได้ครับ
โอเคใช่ค่ะ
น่าจะอยู่ติดกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่าผมอยากทราบนิดนึงว่าร้านเนี้ยจุดกำเนิดหรือไอเดียการสร้างร้านเนี้ยมันเริ่มต้นจากอะไรเหรอครับ
มันเป็นพื้นที่เปล่า
ครับ
เริ่มจากแฟนอยากทำ car care ค่ะร่างรถมา3 ปี
อ๋อ
แล้วก็จะ เพิ่มเติมก็มาเป็นร้านกาแฟร้านนมค่ะ
แล้วอย่างนี้ผมสังเกตเนี่ยคือส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะค่อนข้างใช้แบบว่าวัสดุแบบ reuse มาใช้เงี้ยก็คือไอเดียเนี่ยมาจากอะไรเครื่องยนต์เป็นช่างหรือไงฮะ
อ๋อแฟนค่ะ
อ๋อ
พื้นฐานแฟนเป็นช่าง
ถือว่าเป็นการ mix ได้ลงตัวนะครับเอาอะไหล่เครื่องมาเป็นวัสดุโต๊ะเต๊ะของร้านเนี่ยต้องบอกว่าเก๋มากๆครับมาคำถามที่2ครับแล้วอย่างเมนูที่เนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำลูกค้าไหมฮะสมมุติว่าถ้าลูกค้ามาใช่
อ๋อเป็น signature ใช่ไหมคะ
signature ร้าน
อ่าจริงๆก็จะเป็นชาเขียวเย็นค่ะ ชาเขียวเย็นกาแฟเย็นค่ะ
ที่นี่ชาเขียวเด็ดนะฮะที่นี่นะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ในการทำกาแฟคือเขาจะใช้กาแฟ drip เป็นหลักไม่ได้กาแฟเครื่องแรงดันความร้อนสูงเหมือนกับที่เรากินกันตามร้านอเมซอนหรืออะไรอย่างนี้นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของร้านนี้นะครับผม
ใช่ค่ะมันจะเป็นเขาเรียกสไตล์เวียดนามค่ะมันจะเป็น
กาแฟกึ่งโบราณ
ใช่
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากร้าน 226 Coffee ไว้ด้วยนะครับและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือข้าวเกรียบเห็ดหอมตาเมจัง ตอนนี้เราวางขายที่ร้านนี้แล้วนะครับผมก็ใครผ่านไปผ่านมากินกาแฟอร่อยๆแล้วก็ลองเปิดใจให้กับข้าวเกรียบเห็ดหอมตาเมจังดูนะครับและคุณจะรู้ว่าของอร่อยๆนี้สามารถสร้างความสุขให้คุณได้ทุกเวลา ห่อละ40 บาทนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของร้าน 226 Coffee นะครับผมกาแฟอร่อยๆพร้อมข้าวเกรียบอร่อยๆอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับผมและขอตัวลาไปด้วยเจ้าของร้านตัวจริง 226 Cafe Coffee นะครับนี่ครับโหเจ้าเหมียวนี่เองคือเจ้าของร้านนะครับผมบ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยลูกบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกอล์ฟไรเดอร์และช่องของผมรีวิวแบบรีบๆด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปรีวิวอะไรไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ